ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงน้องแบมนะคะ ทักมาบ้านแดงบ้านดำ หลายๆช่องทางนะคะ ที่บอกว่าน้องแบมไปอยู่ภูเก็ตระวังเนื้อระวังตัว ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใย support ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังและทุกคนที่คอย support น้องแบมทุกๆทุกคนค่ะ แม่ๆค่ะแบมดีใจมากนะคะสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยทุกอย่างเลย น้องแบมรู้ค่ะว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตหรือว่าอยู่สถานที่ใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ มันก็ต้องมีอุปสรรคนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นค่ะ น้องแบมทราบก่อนที่จะมาอยู่ภูเก็ตแล้วค่ะ ว่าการที่เราจะมาอยู่ภูเก็ต มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะสำหรับช่วงแรกนะคะ แต่ทำไมแบมถึงเลือกที่จะมาใช้ชีวิตที่ภูเก็ตน้องแบมพูดจากใจเลยนะคะ แบมทำตามหัวใจตัวเอง และแบมเป็นคนชอบการท่องเที่ยวผจญภัยค่ะ ซึ่งภูเก็ตตอบโจทย์แบมในเรื่องของการใช้ชีวิตและการท่องเที่ยวด้วยการทำงานและก็ work and balance นะคะ การที่มาอยู่ภูเก็ตนะคะ มันก็คือสิ่งที่แบมเลือกเองค่ะแม่ๆค่ะ มันอาจจะผิดหรือจะถูกในอนาคต แต่แบมไม่รู้ แต่ว่าแบมโฟกัสความสุขของตัวเองเป็นหลัก ตอนนี้แบมมีความสุขในการทำงาน แบมมีความสุขในการใช้ชีวิตได้ไปเห็นผู้คนได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ แม่ๆรู้ไหมคะว่าภูเก็ตนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ จะเป็นธรรมชาติภูเขาป่าไม้นะคะ ลำธารน้ำตกนะคะ ล่องแก่นนะคะ ดูช้างจับตั๊กแตนหรือว่าดูทะเลอย่างเงี้ย ก็คือสวยมากนะคะ ทะเลใต้เราก็คือแบบสวยมากจริงๆค่ะแม่ ซึ่งมันตอบโจทย์กับน้องแบมคือหนึ่งแบมชอบธรรมชาติ สอง แบมชอบท่องเที่ยว สาม แบมชอบทำคอนเทนต์ค่ะ สี่ แบมชอบผจญภัยในพื้นที่ใหม่ๆ และก็หาความรู้นะคะ พัฒนาตัวเองไปทุกด้านค่ะ คนที่มาบอกแบมว่าการมาอยู่ภูเก็ตมันลำบากไหมแบมก็พูดกันตรงๆค่ะ การเริ่มต้นใหม่มันลำบากเสมอนะแม่นะ แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะยอมเรียนรู้กับข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราไหม ถ้าเราเป็นคนเปิดกว้างมองโลกในแง่ดี แม้ว่าเราจะเจอสิ่งร้ายๆในชีวิตเรา เราก็มองเป็นพลังงานที่ดีได้ค่ะแม่ค่ะ การที่แบมมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยคนอาจจะคิดว่าน้องแบมมาอยู่อย่างเงี้ยน้องแบมต้องมีคนเลี้ยงแน่ๆเลย น้องแบมต้องมีผู้ชายเลี้ยงแน่ๆแบมพูดกันตรงๆนะคะว่าแม่แบมไม่มีค่ะ แบมมีแต่ความอดทนการขยันทำงานนะคะ และก็การนะคะฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ การที่มีผู้ชงผู้ชายเลี้ยงมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักของแบม แบมมาอยู่ภูเก็ตก็ไม่ใช่ว่าแบมจะเป็น ผัวฝรั่งเมียฝรั่งเป็นคนที่ต้องการผัวฝรั่งเลย แบมก็เน้นการใช้ชีวิตและมีความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วย มีคนบอกแบมว่าการที่มาอยู่ภูเก็ตนะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวฝรั่งมันเป็นแหล่งมาเฟียมันเป็นแหล่งต่างชาติที่มีคุณภาพ แล้วทำไม ถึงกลัวล่ะคะแม่ เพราะแบมคิดว่าที่เนี่ยมันอาจจะเป็นนะคะพรหมลิขิตชะตาชีวิตให้แบมได้มาอยู่ภูเก็ตก็ได้ ซึ่งแบมยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ทั้งข้อผิดพลาด ทั้งความเสียใจ ทั้งความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแบม แบมก็คิดซะว่ามันคือการพัฒนาตัวเองนะคะ การมาใช้ชีวิตแบมเน้นการใช้ชีวิตที่มีความสุข ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบมเรียบง่ายค่ะ ไม่ติดหรู ไม่อยู่สบาย ไม่ใช้ของแบรนด์เนม แต่งตัวง่ายๆสบาย อยู่ห้องเช่าราคาถูกที่สุด แล้วก็ไม่ดื่มไม่กินไม่เที่ยวเยอะค่ะ การที่หนูมาอยู่ภูเก็ตหนูก็ต้อง save ตัวเอง แล้วก็วางแผนไว้ถึงอนาคต ถ้าหนูไม่ได้ทำงานเนี่ยหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้ กี่เดือน กี่เดือน แล้วหนูต้องทำงานอะไร ถ้าหนูไม่มีเงินจริงๆ หมาจนตรอกมันทำได้หมดถูกต้องไหมแม่ และการใช้ชีวิตของแบม แบมคิดว่าสิ่งที่โฟกัสได้ตอนนี้ก็คือความสุขและประสบการณ์ สิ่งใหม่ๆ มีบางคนนะคะ อยากมาภูเก็ตแต่ไม่กล้ามา เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ การกินการอยู่หลายๆคนก็กลัว เพราะว่าเมืองภูเก็ตมันเป็นเป็นเมืองที่ติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ แล้วก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหลายชาติศาสนานะคะแม่ มันก็อาจจะทำให้หลายๆคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็บางคนอาจจะกลัวการใช้ภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัวนะทุกคน ภาษาอังกฤษเราใช้ translate ได้ เรามีแอปแปลภาษา ขอแค่กล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าเขียนกล้าวิเคราะห์กล้าโต้แย้งแค่นั้นก็ได้ค่ะแม่คะ ไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่ การมาทำงานภูเก็ตมันก็มีงานหลายรูปแบบค่ะ เป็นงานสส่วนมากจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว เป็นงานที่ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นงานบริการค่ะ ทำเล็บทำผมนะคะ ทำสปานวดค่ะ แล้วก็ตัดพงตัดผมก็มีนะคะ ผมชายผมหญิง โรงแรมนะคะ หรือว่าจะเป็นไกด์นำเที่ยว เป็นอ่าขายทัวร์นะคะ reception งานโรงแรมต่างๆ มันมีเยอะแยะค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนอยู่ที่ตัวเราว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้งานใหม่ๆได้ไหมนะคะ ซึ่ง high season นี้เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนนะคะธันวาแล้วแม่ค่ะ ที่น้องแบมอัดวิดีโออยู่ก็จะเริ่ม high season ต่างชาติฝั่งยุโรปก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เขาหนีหิมะเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ซึ่งมันเป็นโอกาสดีของสาวๆสายฝอมากันนะแม่ใช้ชีวิตกันค่ะ